สวัสดีครับ แฟนเพลง แฟนหมอลำ FC แฟนคลับ ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้ครับ มาแล้วครับ คาราวานตั้งเวทีแล้วครับนี่ครับ โอ้ ทางพี้แม่นไผนี่ แม่นไผวะ รถทะเบียนคันนี้คุ้นๆ วะ
มาดูดวงนี่เนี่ย
รถทะเบียนคันนี้คุ้นๆ วะ ป๊าด พระเอกผู้สุดหล่อ
สวัสดีครับ
เขาได้ข่าวว่าเจ้าขายยาบ้าบ่
บ่แม่นวรชัยขายยาบ้า
ฮะ เขาว่าเจ้าได้ขายยาบ้าจนรวยเขาว่า
ไปนำกันครับ
เตี้ย
ครับ
แล้วเคลียร์แล้วบ่ ไปเฮ็ดแม่ญิงท้องอะ
ถูกจับแล้วคนท้อง
เตี้ย
ครับ
เป็นหยังถึกจับ
ก็เสพยาบ้าที่วรชัยสั่งไอ้ส่งแล้ว
เตี้ย
ครับ
โอ้
อยู่ในคุกยังโทรมาละลาน
เตี้ย
ครับ
มาหยังก็ว่านี่ มาเคลียร์ปัญหาชีวิต
มาเคลียร์ปัญหา
โอ้
ครับ เพราะว่าก็สิบอกบอสโจว่าบ่ต้องรับสายเขาอีกเด้อ
เตี้ย
สวัสดีพี่น้อง FC ของเสี่ยบี้นะครับ
ครับผม มาแล้วครับ เพิ่นสิมาเบิ่งดวงมื้อแลงครับ
ครับ มันมีหลายหน้าที่อยู่ เพราะว่ามันบ่ได้มา
แต่ว่าหน้าที่ที่ต้องเร่งด่วนคือหน้าที่ดูดวงเด้
แม่น
ต้องมาดูดวงให้น้องให้มันแล้ว
มาดูดวง ครับ เขาตั้งเวทีไสนี่
นั่นเด้
หันหน้าไปทางไหนบัด
กินข้าวแล้วบ่อ้าย
กินแล้วครับ หันหน้ามาทางไหนบัด
หันหน้าไปพุ้น
อันนี้เขาเจ้าบ่ฮื้อบ่นี่
บ่ฮื้อ เพราะว่าเขามีอีกมื้ออื่นเม็กเด้ โอ้ เขาก็ตั้งเต็นท์ทั้งพี้
ครับ
พระเอกผู้สุดหล่อครับ พระเอกผู้ร่ำรวยครับ เพราะว่าขายยาบ้า
<laughs>
เป็นขายยาบ้าจนรวยตัว
มันบ่แม่นผม
เอ้า
วรชัยเพิ่นผู้ค้า
วรชัยเขามาหมู่บ้านเขาก็กล่าวบนเวทีว่าเขาบ่ได้เป็นจังซั่นเด้อ บ่ ถ้าผู้ใดบ่มานั่นคนนั้นล่ะแม่นเขาว่า
<laughs>
เอาอีหลี วรชัยเขาก็เว้าเองเนาะ บนเวทีเลยว่า ถ้าเห็นผมมาแสดงว่าผมมาหาร่ำหาร้อง หาเงินอยู่ แต่ถ้าผู้ใดบ่มาขึ้นเวทีนั่นคนนั้นล่ะครับ
บัดนี้ เขาว่า ทำใจอยู่ นอนไห้เสียอกเสียใจอยู่
ว่า
เรื่องนี้ล่ะ
เรื่องหยัง
เรื่องคนท้องนี่ล่ะ
เด้อ เว้าอีหลีน่ะ จะเป็นคนท้องอีหลีมา
โอ้ย ก็ว่าเฮ็ดเล่นๆ นี่ล่ะ จังได๋จังท้องอีหลี
เด้ แม่น เจ้าคือเอาไปเฮ็ดเป็นวะ
พาไปเข้าโรงพยาบาล ท้องใหญ่แฮงมันเป็นท้องแบบ
เด้อ
6 เดือน 7 เดือน
เด้อ
ไปผ่าออกเพราะว่าจังได๋บ่ขี้มา 3 เดือนแล้วพะนะ
ปัดนะ
เออ
ปัดว่าเพิ่นท้อง
เออ
เอาที่ไหนแท้เพิ่นท้องอืด
เออ
ขี้บ่ออก
ขี้บ่ออก
โอ้ย หาขวบมึงเอ้ย บัดได้แท้เนาะ ขนาดเนาะ โอ้ย
มาแล้วบ่
ฮะ
หมอส่ง
หมอส่งบ่ มาแล้ว
อยู่ไส
ย่างล่อนถ่ายคลิปตัว
ไสรถเพิ่นจอดอยู่ไส
เด้
บ่แม่นหมอส่ง
โอ้ หมอส่งบ่ มันก็ยังเห็นอยู่วังหนึ่งนี่
พอดีไหม
เออ ก็นั่นล่ะ
รถจอดอยู่ไส
จอดอยู่นี่แหละวังหนึ่งนี่ สงสัย
แสดงไปหาแนวกิน
แม่น เพิ่นมาฮอดจอดถึงอะตัว เพิ่นถามหาลูกพี่มาแล้วบ่ เพิ่นว่า นัดกันบ่
ก็นัดกันตั๊ว เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดขันห้าขัน 10มาให้
เตี้ย
ครับ
โอ้ ให้เบิ่งดวงมื้อแลงกันเนาะ
เบิ่งดวง
โอ้ย
ต้องเบิ่งดวง
ได้อีกแล้วนี่ ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว ไปไสก็ได้ครับ ให้แต่ว่ามีคนอยากเบิ่ง เฉพาะแม่ญิงเท่านั้นนะครับ
ผู้ชายก็เบิ่งได้อยู่ แต่ว่ามัน
ผู้ชายมันบ่แม่นว่า
มันแม่น มันเบิ่งก็บ่ค่อยอยากเบิ่ง คันเบิ่งแล้วมันสิแพ้เฮา
เออ มันบ่เข้า
แม่น เบิ่งแล้วมันแพ้ มันสิเจ็บสิไข้เข้าโลด คันเบิ่งผู้ชาย
เออ
คันเบิ่งผู้หญิงน่ะ โอ้ย
คือสิ
คือจั่ง เออ หาวดงๆ จั่งซี้นะ
ถืกคู่ถืก
เออ
ค่ายบ่
แม่น ครูบาอาจารย์ก็สอนมาจั่งซั้น
สอนมาจั่งซั้น
แม่น
ว่าถ้าเบิ่งแม่ญิงมันสิแม่นแน่
เออ
แล้วบัดนี้เบิ่งจั่งใด เบิ่งไปเบิ่งมาได้ฮอดไลน์ได้ฮอดเบอร์บัดนี้ พระอาจารย์เพิ่นสอนมาจั่งใด
ฮะ
ฮะ
อาจารย์ลาวก็สั่งก็สอนแล้ว
ฮะ เพิ่นสั่งสอนมาแบบใดฮึ เบิ่งจั่งใดวะ เบิ่งลายมือซื่อแหม ได้ฮอดเบอร์ได้ฮอดไลน์แหม
เออ พี่น้องก็สิ เอฟซีเสี่ยบี้ก็สิว่า โอ้ย แนวใดน้อ พระเอกเขมก็สิว่าเนาะ มาเบิ่งดวงครับพี่น้อง มาเบิ่งดวง
แต่เขาก็ว่าได้พระเอกเขมเบิ่งดวงว่าเท่าใด ลามกพร้อม
ครับ
เบิ่งไปนำก็ลามกไปนำเขาว่า
บ่ได้ลามกเด้ครับพี่น้องอย่าเข้าใจจั่งซั้นเด้
สไตล์เจ้า
พี่น้อง พี่น้อง
แม่ฮักเจ้า เห็น เอ้า พี่น้องว่าจั่งใด
พี่น้องเอฟซีย้านเพิ่นเข้าใจผิด
เออ
เห็นบ่ พากันไปปูสาดถ่าให้เบิ่งดวงแล้วเด้นะ
ไผสิแม่นบ่แม่น น้อง คนที่เขาสิเบิ่งดวงเขาไปไลฟ์สดอยู่ เขาไปไลฟ์สดช่องใหญ่อยู่แหม
อยู่ไส
อยู่พระราม 5 พุ้น
มันไปไกล
เขาไลฟ์สดเด้มื้อนี้ เขาแถลงข่าว
เรื่อง
แถลงข่าวใหญ่แหม สาวน้อยเพชรบ้านแพงแหม
บ่
เออ
คือไปไกลแท้
เขาแถลงข่าวเรื่องพระเอกนี่ล่ะ ขายยาบ้า
อุ้ย
อีหลี
บอสโจก็อยู่พุ้นติ
อยู่พุ้นเบิด เฮียหน่อย
โอ้ เฮียหน่อยก็อยู่พุ้น
เออ เขาสิแถลงข่าวนี่ล่ะ พระเอกขายยาบ้า เขาสิเฮ็ดจั่งใด สิปรับแก้จั่งใดให้วงมันมีชื่อเสียงอยู่ สิแก้จั่งใด เฮ็ดท้อง ผู้หญิงท้องแน่ก็บางพอง เขาเลยตั้งโต๊ะแถลงข่าว
มันบ่แม่นจั่งซั้นเด้พี่น้อง
ฮะ
ผู้หญิงน่ะพยายามรักษาเนื้อรักษาตัว
เออ
เวลาเห็นหมอดอกหมอดูมาน่ะ
เออ
บ่แม่นว่าเห็นหมอดูมาแล้วแบบ ไว้เนี่ยเสียใจ มันบ่แม่นเด้
เอ้า ถ้าเขาบ่เชื่อหมอดูเขาสิมาเบิ่งติเนาะ
ให้เชื่อเรื่องที่เบิ่งดวง เรื่องที่ดูดวง
เออ
เออ แต่ว่าคันจับคันต่อยนี่ก็อย่าขี้ถี่
เออ
ให้ระวังเนื้อระวังตัวซื่อๆ
เออ
เออ แต่ว่าอย่าขี้ถี่ อย่าหวงนั่นหวงนี่
อ้าว
จับซื่อๆ บ่เป็นหยังเด้
แม่นบ่
แม่น
ถ้าจับซื่อๆ แล้วมันคิ้วอะ คือจั่งใด
บ่ล่ะมึง
ฮะ เอ้า เอฟซีฮู้สไตล์พระเอกเขมอยู่เนาะ การเบิ่งดวงนี่ถ้าเพิ่นบ่ได้จับ มันบ่มีแฮงดอก
แม่น มันบ่มีแฮง บ่มีเหื่อมีแฮง
เออ
แขนยกอันนี้
เออ
ต้องได้เบิ่งอีหลี เบิ่งคักๆ พุ้นเด้ เบิ่งดวงมันต้องเปิดเบิ่ง ตีเบิ่ง ตีเบิ่งพุ้นเด้
เออ
ตีเบิ่งลายมือ หามือลางคนมัน อันลายมือสิอยู่จั่งซี้เนาะ
มันห่อ มันห่อ
แม่น มันห่อ ต้องตีออกเบิ่งคักๆ
เออ
ให้มันเห็น
<laughs> เอาเว้าอีหลี ตั้งแต่เบิ่งดวงมานี่ คิวแบบว่าตามติดตามต่อยจักคนแล้ว
ตั้งแต่เบิ่งมานี่บ่
เออ
ออกสื่อแน่บ่ออกสื่อแน่เนาะ
ห้วย
ฮะ
ปานนั้นติ
เฮ้ย มันอาชีพนี่มันตลอดอยู่เด้
โอ้ย พอได้ร่ำได้เรียนนำอยู่ตัวล่ะ
ไม่ มันหาลางเทื่อก็ลูกศิษย์ลูกหาไปหาอยู่บ้านอยู่ห้องพุ้นเด้
เตี้ย
แม่น
โอ้
เขาก็สิโทรไปถามอยู่ดอกว่า อันอาจารย์
อยู่ไส
อยู่ไส ไปหานี่ต้องแต่งขันหยัง
เออ
เออ บ่ต้องแต่งมาหลายดอก
ใส่ชุดหยัง เออ ใส่ชุดหยังพร้อม
เออ
ถือขาวห่มขาวบ่
แต่งแต่ขันอันห้าขันแปดมาก็พอ
เออ
เรื่องพานบายนี่เดี๋ยวอาจารย์สิแต่งเองดอก
เออ โอ้ <laughs> พานบาย
บายศรี
อ๋อ โอ้ โอ้ บายศรี โอ้
โอ้ย เจ้าก็จะขึ้นไปไกลแม่นเนาะ
เจ้ามาว่าพานบายจังซี่ ข้อยก็คิดได้แล้ว เพราะว่าข้อยฮู้นิสัยเจ้าอยู่แหม
พานบาย
เออ
บายศรีสู่ขวัญ ก็จะขึ้นไปหลายปานนั้น
มื้อแลงพ้อกันเนาะ บนเวที
แม่นแม่น มื้อแลง แม่นบ่ล่ะ
ขึ้นฟีเจอริ่งกับพี่แม่นบ่
บ่นะ จะไปฟีเจอริ่งกับเพิ่นจั่งใด
เอ้า เพื่อเขาให้ฟีเจอริ่งเนาะ พระเอกเขมแหม
เอ้ย มันบ่ได้ดังปานนั้น
โอ้ย ถ้าพระเอกเขมบ่ดัง ผู้ใดสิดัง มีเซอร์ไพรส์บ่มื้อแลงนี่
ฮะ
มีเซอร์ไพรส์บ่มื้อแลง
เซอร์ไพรส์แนวใด
เอ้า มื้อคืนเขาขนนกขนหยัง ปีกนกปีกหยัง พวงมาลัยเต็มคอ
ผู้ใด
มานะเนาะ วันเกิด
บ่ โอ้ย โอ้ย มัน
มื้อก่อนก็วันเกิดไดมอนด์
บ่
มื้อนี้บ่วันเกิดพระเอกเขมติ
โอ้ย มัน
นานๆ ทีมาขึ้นวงใหญ่
ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มาก็บ่เคยอัน
ฮะ
นี่จักเทื่อ
เอา นานๆ ทีเกือบปีเนาะ จั่งได้มาขึ้นวงใหญ่
เขาก็มันเด็กหนุ่มเด็กน้อย เด็กน้อย เด็กหนุ่ม เฮามันก็เว้าพื้นว่ามันก็หนุ่มน้อยแล้ว
หนุ่มน้อย หนุ่มเหลือน้อย
เหลือน้อยแล้ว แม่น ก็แล้วแต่พี่น้องสิ
กรุณา เมตตาอุเบกขา
กรุณา อุเบกขา มุทิตา
เออ เซอร์ไพรส์แท้มื้อแลง
เซอร์
อีหลี ข่อยเบิ่งดวงเจ้าแล้ว
เจ้าฟ้าวลง เจ้าฟ้าวลงเลยเด้อ คลิปนี้เด้อ พี่น้อง มื้อแลงสิขึ้นเวทีอยู่
ครับ
สิขึ้นเวที สิขึ้นซื่อๆ นี่ล่ะ ขึ้นไปก่อนซื่อๆ นี่ล่ะ
เออ ข่อยสิท่าเบิ่ง
ศิลปินมันหลาย
บ่ ข่อยบ่เชื่อดอก ข่อยสิท่าเบิ่งเจ้าเลยว่ามื้อแลงนี่ต้องมีคนมาต้อนรับเจ้าแท้
ต้อนรับแนวใด
ต้องมีคนมาต้อนรับแบบว่าพวงมาหลอกมาลัย พวงใหญ่พวงน้อย
บ่รู้คือกันเด้ บางเทื่อ
อีหลี
อาจจะถ่าย MV แล้วก็เมือก็ได้ เพราะว่าเฮามันมีงานรถแห่
เอ้า รถแห่จักโมง
รถแห่ช่วงค่ำ
ๆ โอ้ย เจ้าสิพาไปกลับเสือกใต้แท้ ก็เลิกตี 1อยู่นี่
เอาเลิกตี 1กับรถแห่
ค่ำๆ กับ โอ้ ตี 1กลับได้ดอกพอ
มันเวทีคนหลายแล้ว
โอ้ย หลายบ่หลาย แฟนคลับ FC เขาก็คิดฮอดพระเอกเขมเนาะ เอ้า ผู้ใดคิดฮอดพระเอกเขม คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับพี่น้อง คอมเมนต์มาหลาย
ๆ อยากอายหมู่ อยากอายน้องๆ ยามยืนพุ้นดอก
สิไปอยากอายเฮ็ดหยัง
ถ้าไปขึ้นวงสอง
เออ
มีวงสองสิมีแต่ศิลปินดารา เขาสิตั้งวงเองเขาดอก
โอ้ย
สิขออนุญาตบอสตั้งวง
โอ้ย บ่เชื่อดอก ไปก่อน ไปก่อนพี่น้อง เอ้า ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากมาต้อนรับพระเอกก็มาฮับเด้อ
เอาไว้ไปหวัดดีเพิ่นแหน่
เออ เอาก่อนนะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ เพิ่นสิไปแล้ว เพิ่นสิไปอาบน้ำ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปต่อไปเด้อ คันเทื่อเพิ่นมาถ่ายครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณ โอ้ ผมก็สิมาถ่ายเจ้าอยู่ดอก เพราะว่านานๆ ทีเจ้ามาแหม คนก็อยากเบิ่งอยากหยังเจ้าอยู่ดอก
ขอบคุณนะ
เพราะว่าเจ้าไปอยู่รถแห่เจ้าก็ถ่ายอยู่ผู้เดียวเนาะ คนเขาก็บ่เห็น
ไลฟ์สด
เออ ไลฟ์สดอยู่ผู้เดียว คนเขาก็บ่เห็น FC ก็บ่เห็น เขาว่าพระเอกเขมหายไปไส หายไปไส ไปขายยาบ้า คือบอดว่าอีหลีบ่ หรือว่าไปเฮ็ดแม่ญิงท้องแล้วก็ไปอยู่กับแม่ญิงบ่
มันหน้าที่มันต้องรับผิดชอบ
เออ ก็นานๆ ก็มาขึ้นวงใหญ่นะพี่เอ้ย
มาอยู่ มาอยู่ มันยาก คันสิมากับผู้นั้นก็ว่า อัน ค่าอันนมลูกบ่ทันให้เด้อ เพิ่น นั่น โอนให้ก็บ่เอาเด้
นั่น เว้าอีกละ นั่นเนี่ย นี่แหละมันก็เรื่องจริงยังว่าแหละ
เดี๋ยวเอาไปให้อยู่ห้อง ไผก็ได้
เออ
บัดนี้มาอีกกับผู้นั้นก็โทรมาอีก
เอา ลาคลิป ข่อยฮ้อน
ฮะ
ข่อยฮ้อน ข่อยฮ้อน
เดี๋ยวยืน
ข่อยบ่ได้ใส่เสื้อเด้นี่
สวัสดีครับพี่ลิ้นตวนแล้ว แล้วสิไปอาบน้ำแล้วมายืนถ่ายคลิปแล้ว
เออ เอา โอเคครับ ลาคลิปแล้วครับพี่น้อง มื้อแลงพ้อกันกับพระเอกเขมครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ฝากติดตาม ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ทางของเสี่ยบี้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ดันให้ถึงแสนซับสไครบ์ครับ ไปหาอาบน้ำก่อนพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนหลาย เวทีกำลังตั้งแล้วครับพี่น้องครับ เอ้า ส่ำนี้ครับ